หลายคนกำลังมองหาแรงบันดาลใจในการทำงาน มองหาเป้าหมายใหม่ๆให้พุ่งชน ถ้าเกิดว่าคุณยังไม่รู้ว่าจะเริ่มต้นยังไงแล้วเนี่ย ขอแนะนำการที่เราทุกคนออกมาร่วมทำความดีเพื่อสังคม นั่นก็คือการเป็นจิตอาสา เอ๊ะ การที่เป็นเยาวชนจิตอาสาเนี่ย เราจะได้ประโยชน์ได้ข้อดียังไงกันบ้างนะ ข้อแรกเลยค่ะ เราจะรู้สึกว่าเราได้รับความสุขอะไรบางอย่างแน่นอนค่ะและข้อที่สอง เราจะได้เพื่อนเพิ่ม ได้สังคมเพิ่ม ได้คนที่มีอุดมการณ์ดีๆด้วยกันนั่นเองค่ะ ข้อที่สาม เมื่อเราคิดถึงคนอื่นมากขึ้น เราก็จะคิดถึงตัวเองน้อยลงค่ะ ส่วนการสมัครเป็นเยาวชนจิตอาสานั้น ง่ายนิดเดียวไปฟังกันเลยค่ะ
เพียงแค่ไปสมัครณที่ว่าการอำเภอของท่านเปิดรับสมัครทุกวันที่ หนึ่งถึงสิบ ของเดือน หรือสมัครออนไลน์ด้วยตัวเอง เพียงพิมพ์คำว่าจิตอาสาก็จะเจอแล้วครับ และจิตอาสาเนี่ยยังสามารถแบ่งออกเป็นสามเพศด้วยกัน อย่างแรกคือจิตอาสาพัฒนา เป็นงานที่พวกเราเห็นและทำกันบ่อยๆ เช่น การทำความสะอาดพื้นที่สาธารณะต่างๆ อย่างที่สองก็คือจิตอาสาภัยพิบัติครับ เป็นงานที่เราไปช่วยเหลือเวลาที่มีภัยพิบัติเกิดขึ้น เช่น ไฟไหม้น้ำท่วมเป็นต้น และสุดท้ายก็คือจิตอาสาเฉพาะกิจ คืองานที่พวกเราไปรวมตัวกันช่วยเหลือดูแลประชาชนในงานราชพิธีสำคัญต่างๆครับ
และโครงการจิตอาสาพระราชทานนี้เกิดขึ้นได้ด้วยพระราชปณิธานของพ่อหลวงของเราในหลวงรัชกาลที่สิบนั่นเองค่ะ ดังนั้นไม่ต้องสงสัยเลยว่าใครกันนะที่คอยดูแลห่วงใยประชาชนให้มีความสุข แม้ในยามที่เกิดภัยเกิดทุกข์ ท่านก็รีบให้การบรรเทาแต่โดยเร็ว และท่านนั้นก็คือในหลวงฮีโร่ของเราผู้ปิดทองหลังพระ